ไม่ได้เลย อลิส อลิสไปยืนอลิสไปถ่ายรูปกุหลาบ
หล่อไหม
หล่อไหมลูก
พี่ไปแล้วไปดูด้วยกัน ฮะ ขอโทษค่ะพ่อ
แม่โทรศัพท์ใช่ไหมคะคนไหนคะ เครื่องไหนคะคุณแม่คุณแม่คนไหนคะคุณแม่คะถ่ายได้ไหมคะ เดี๋ยวขอทีละคนนะคะแม่จ๋าจะได้รูปสวยๆนะคะ
ไอ้ชายน้ำแดงก็บอกบ้านหลังใหญ่ละให้
ไทย
แล้วสิ บ่หลายล้าน
จ้าคุณแม่เดี๋ยวขอให้
จ้ะ
ไม่เป็นไร
ได้จ้ะแม่บอกว่าได้เด้อจ้ะ
อุ้ยให้ง้อเหรอ
โอ้ยขอบคุณครับ
เอาเลยให้พ่อถ่ายให้พี่ง้อแม่เรียบร้อย
ขอบคุณนะครับ
แม่ลูกเอื่อยไปเห็นผู้บ่าว
อย่าว่ามักเงาะถั่วเว้ย
เอามาละ
เอาให้แล้วแม่
ขอเด้อดิเด้อ ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นอยู่
เอาลูกอมคืนมาเถอะ ให้คนที่หน้าตาดีกว่านี้เถอะ
เหนื่อยดิ ถ้าไปสัญญกรรมที่เกาหลีเลยนะได้กินกินอม
โอ้ย มันกับแม่ยีหลีหลังเงาะ
ไม่หมอคิดยากอยู่ ไม่เคยเจอเคสหน้าแบบนี้
โอ้ยไม่เคยเจอคนหน้าแร่แบบนี้
เอามาเทียบกันสิ แพนมายืนแถวไหนของแพน เขาจะ
ใครจะปิดไมค์
ขอทีละคนนะคะ
อันนี้อยู่นี่ เรียบร้อยค่ะ
ต้นไหนจ๊ะ
ยางเสือดดู
ยังซื้อ
เอา
ผู้เบา
มาละเล่นใส่ เอา
เฮ้ย เรียนน้ำผู้ชายแล้ว
แลนน้ำพี่อุ้งอิงกับบ่แลนน้ำป่านี่ได้นี่ ขอลองมาไปแล้ว ปี
อะคือตาสายตาสั่นน่ะ ไปแล้วไก่มั่วยามมันมืดลงมามันแห่งสีม่วงเก่าๆรอไปค่อยสายตาสั่นไหม
มัน จุดแสงไหน ว่า แต่ว่ามันไม่ยาว
อุ้ยเหีย
หล่น
เงินเหีย
โอ้พื้นที่เพิ่นบางอย่างไงเลย จูคนได้ เยอะเลย
คุณแม่ น้ำวาวเฉย
พอแล้ว
สงสารพี่ลูกพี่ไม่รู้จะวิ่งไปตรงไหนแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอา พอแล้วพอแล้ว
นี่เบบี้
บอกป้าเลยเนี่ยจะบอกป้าเลย
จะไปไหนอีก
เวทียังบ่เสร็จครับเพิ่นมารอแล้ว
รับตารับตา
อลิสพ่อทำงานหนักมากเลยนะวิ่งตามผู้ชายแบบนี้ไม่ได้นะลูก ไม่ได้
มันแนมหามัน
อลิส
ตามหาอ้ายมัน
เจ้าของแลนด์น้ำผู้ชายแบบป้า
ตามหาอ้ายมัน
ตามหาอ้าย เพลงอลิสอีหลี
ลองไปถ่ายเรื่องอื่นก็อาย
พ่อเอกปะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยไม่หน่อยมากปะล่ะ
มาอยู่ครับ สวัสดีครับ
ติดตามตลอด
ติดตามตลอดครับจำได้ ไม่น้อยขายเสืออยู่ข้างหน้าครับ มีเสือมาขายครับ เสือ ทางประตูทางเขาครับทางเก็บบัตร
เห็นป่ะเห็นน้อยๆขายเสื้ออยู่ป่ะ
ที่แฟนครับ
เดี๋ยวได้ดูเสื้อป่ะตัวอย่าง
จากกันก็มีครับนครปฐมก็มีสุพรรณบุรี เวทีกำลัง
พ่อเอกสวัสดี
จะเสร็จแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี
พ่อเอกสวัสดีจ้ะ โอ้โหดูจะในคลิปแต่ดูจะใน
ครับ
ทีวีแหละ
ขอบคุณหลายๆครับ
ดีใจมากเลยมาเนี่ย
ครับ
เมื่อวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่อยากจะไปไปไม่ได้ ติดธุระ
โอกาสหน้าบุญกฐินก็ได้ครับ
เนี่ยอยู่ทำชุกเนี่ยแม่อยู่ทำชุกนี่แหละ
อันที่เขาของน้ำไปนี่นะ
ฮะ
ของน้ำข้างนี้ก็มี
จ้าจ้า
ข้างนี้ก็มีดิ
จ้าจ้า
พี่น้อง FC มาแต่เว้นเลยครับมื้อนี้ เวทียังบ่ทันเสร็จ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกด ติดตามหน่อยเด้อครับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจจะเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
โอ้เจ้าเคยเห็นแล้วปะ โอ้เนี่ยพระเอกเนี่ย
พ่อเอกจ้า
โอ้รูปหล่ออ่ะ
แม่หน่อยก็สวยเมื่อกี้เจอแล้วแม่หน่อยก็สวย
เนี่ย
ผมจำได้เบิดแล้วครับครับ
โอ้นางเอกเจอแล้วจ้ะ
พ่อเอกพ่อเอก
โอ้นางเอกเจอแล้ว
เจอแล้วจ้า
โอ้นี่ที่พระเอกโอ้รูปหล่อเนาะ โอ้พระเอก
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ